เด็กๆ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงพืชที่พบในบริเวณต่างๆนะคะ ประกอบวิดีโอนะ ทีนี้วันนี้คุณครูจะพามาดูว่านอกจากพืชแล้วเราจะมีสัตว์ที่พบในบริเวณต่างๆอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆศึกษาจากวิดีโอต่อไปนี้นะคะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูมินอีกแล้วนะคะ นำหนังสือวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรกันมาด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะคะในในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนจำได้หรือเปล่าคะว่าคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ก็คือเราเรียนเรื่องพืชใช่ไหมคะที่เราพบในบริเวณต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันซิว่าบริเวณที่พบพืชเนี่ยมี อะไรอยู่บ้างนะคะ มีต้นอะไรอยู่บ้างอ่า อันแรกค่ะทุ่งหญ้านะคะ เราพบพืชอะไรบ้างคะนักเรียน แน่นอนแหละเราต้องพบหญ้านะคะ อ่าหญ้าแล้วก็พบ อ่าต้นไม้ หรือพุ่มไม้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นบริเวณขอนไม้ค่ะ เราพบอ่าต้นมอส ต้นมอส บริเวณสวนหย่อมค่ะนักเรียนสวนหย่อมเราพบต้นหญ้า เราพบหญ้านะคะ พบต้นไม้ พบพุ่มไม้ค่ะ สระน้ำค่ะสระน้ำเราพบบัว พบสาหร่าย ในสวนสาธารณะเราพบ หญ้า พบต้นไม้นะคะ ค่ะพืชสวนนะคะเราพบ อ่าอย่างเช่นมะม่วง อ่าชายหาดและทะเลเราพบ ต้นมะพร้าว อ่าเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในคาบนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนสัตว์กันบ้างนะอ่าสัตว์ที่พบในบริเวณต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะในคาบนี้ ค่ะ เมื่อเรานะคะสังเกตบริเวณต่างๆเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยเราจะพบว่ามีสัตว์เป็นยังไงคะมีหลายชนิดเลยใช่ไหมที่อยู่รวมกันนะคะในสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นๆนะอย่างเช่นนะคะในรูปนี้อ่านักเรียนลองดูในรูปนี้ซิมีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะ อ่ามีนกนักเรียนบางคนบอกมีนกมีอะไรอีกคะมีใครเห็นอะไรอีกบ้าง อ่ามีม้า นี่คือม้านะคะ อ่า นี่นก ต่อไปค่ะมี อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย อ่า กวางนั่นเอง อ่า เดี๋ยวคุณครูวงให้แล้วนักเรียนตอบพร้อมกันนะคะ อันนี้เรียกสัตว์อะไรคะ วัว อ่า วัวถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะมี อ่าเราบนบกให้เสร็จก่อนเนาะ อ่ะ บนบกให้เสร็จก่อนก็เมื่อกี้มีวัวแล้วนะคะ เราก็จะมีใต้ดิน ใต้ดิน เราดูใต้ดินสิ มีอะไรเอ่ย มีงู อ่า ตรงนี้นะคะ มีมดนะคะอยู่ ไปดูในน้ำกันบ้างค่ะ ในน้ำมี ในน้ำมีปลานะคะ อ่า ในน้ำนะคะ เราก็มีปลา และมี มีห่านค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า เรามาสำรวจสัตว์ในบริเวณต่างๆกันบ้างดีกว่า ในแต่ละสถานที่ที่เราไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสัตว์ที่มีความหลากหลายเนาะ มีความแตกต่างกันในแต่ละสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาขีดไปพร้อมๆกับคุณครูเลย มา ในสภาพแวดล้อมในแต่ละบริเวณนั้นนะคะ จะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์แตกต่างกันไปนะคะ หากบริเวณใดมีการเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ การดำรงชีวิตของสัตว์ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะ มาคุณครูพาไปเที่ยวกันดีกว่า มาเราไปเที่ยวกันนะ มาดูกันค่ะ มาดูสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้ากันดีกว่า อ่า ตอนนี้เราอยู่กันในทุ่งหญ้าเลยนะนักเรียน เดี๋ยวมาบอกคุณครูซิว่านักเรียนเห็นสัตว์อะไรบ้างนะคะ ในทุ่งหญ้านี้นะ มาดู ตอนแรกดูที่ท้องฟ้าก่อน อ่า เห็นสัตว์อะไรคะบินอยู่ อ่า นกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นนกนะ จดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เห็นนก ต่อไปค่ะ อ่า เป็นวัว และสุดท้ายค่ะ มีเขาด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ย ควายนั่นเองนะคะ อ่า เห็นแล้วนะว่าเรามีสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้ามีอะไรบ้างนะ มีนกใช่ไหมคะที่บินอยู่บนท้องฟ้า มีวัวและควายนะคะที่อยู่ตรงทุ่งหญ้าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไปกันนะ บริเวณถัดไปค่ะ เป็นบริเวณขอนไม้นั่นเอง มีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะนักเรียน อ่า มีหอยทาก อ่า ตรงขอนไม้นี่ก็จะมีหอยหอยทากอยู่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีหอย อ่า หอยนะคะ อีกอันนี้ก็คือกิ้งกือค่ะ อ่าคุณครูพาไปเที่ยวต่อ เราไปเดินไปไปเดินที่สวนหย่อมในโรงเรียนกันนะคะ เราเห็นอะไรกันบ้างเอ่ย เห็นเหมือนที่คุณครูวาดมาไหมคะ อ่าในนี้นะคะคุณครูก็จะเห็นดูบนสุดเลยค่ะ บนสุดจะมี อ่าแมลงปอนะคะ ข้างๆแมลงปอนะคะ อ่า ก็จะมีผีเสื้อนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ข้างล่าง ใส่ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ สีแดงๆก่อนละกันดูที่ต้นไม้สิ ดูที่ต้นไม้สีแดงๆ ไหนใครรู้จักบ้างว่าเรียกว่าอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เรียกว่าเต่าทองนั่นเองนะคะ แมลงเต่าทองนั่นเอง อ่า ต่อไปค่ะ เป็น มีปีกสีม่วงๆในรูปนั่นคือ ผีเสื้อค่ะ พวกแมลงพวกนี้นะคะก็จะช่วยในการผสมพันธุ์ให้กับพืชด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่แมลงเนี่ยไปดูดน้ำหวานจากพืชใช่ไหม ก็จะมีพวกละอองเรณูเนาะเกสรต่างๆนะคะ ติดมาที่ร่างกาย แล้วพอไปไป ที่อีกดอกหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยในการผสมพันธุ์ด้วยนะคะ อ่า พอเราดูแมลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะ มีรูปอีกรูปหนึ่งอ่ามีสัตว์อีกชนิดหนึ่งอยู่ในนี้นั่นคือ กระรอกนั่นเอง ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็พาไป ไปที่ไหนกันไปที่สระน้ำนั่นเองนะคะอ่าสระน้ำมีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะนักเรียนเดี๋ยวมาช่วยคุณครูตอบกันนะคะ อันแรกค่ะเป็น กบนะคะ เป็นกบอ่า และก็มี อ่าลูกอะไรคะ ลูกอ๊อด อ่าลูกอ๊อดนะคะ มีลูกอ๊อดนะ ถัดไปนะคะก็จะมีเป็ดนะคะ และมีปลาค่ะ และสุดท้ายเป็น เต่านั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นสัตว์ที่พบในบริเวณสระน้ำนะ เดี๋ยวคุณครูทวนอีกทีนะคะ ก็จะมีกบ มีลูกอ๊อดนะคะ มีเป็ด มีปลา มีเต่านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ไปเดินเล่นที่ไหน ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ อ่า เราเจอสัตว์อะไรบ้างไหมคะ เวลาเราไป ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นนกเนาะ อ่า นกจะอยู่ที่สวนสาธารณะเยอะมากเลย มีอะไรอีกคะ ปีนต้นไม้ วิ่ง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  อ่า ปีนอยู่บนต้นไม้นั่นคือ อ่า กระรอกนะคะ มีนะ มีกระรอกนะ และมีแมลงปอ มีผีเสื้อ อ่า คุณครูปาไปเที่ยวทะเลอีกแล้ว ไปเที่ยวทะเลกันแล้วมาดูซิว่าเราเจอสัตว์อะไรในทะเลกันบ้าง ไปที่ชายหาดและทะเลนะ เราไปชายหาดกันก่อนแล้วกันนะคะ ไปเดินเล่นกันก่อนไป เวลาเราไปชายหาดนี้เราเห็นอะไรบ้างคะ เห็นสัตว์อะไรบ้าง อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเห็นนกใช่ไหมคะ อ่า นกบางทีก็จะทำรังอยู่บนต้นไม้ หรือว่าอาจจะบินอยู่ก็ได้นะ อ่า แล้วที่ชายหาดล่ะคะ เจออะไรบ้าง ในรูปเลยนะ ก็จะมีปู และมีเต่า เดี๋ยวมาดูในน้ำกันบ้างนะคะ สัตว์ในน้ำ อ่า มาดูตรงนี้ก่อน สีม่วงๆ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ หมึกนะคะ หมึกไม่ใช่ปลานะ หมึกเนี่ย เราต้องเรียกแค่หมึกเฉยๆนะคะ เพราะว่าหมึกเนี่ยจริงๆแล้วจัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตเดียวกับเป็นประเภทหอยนะ ไม่ใช่ปลานะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปนะคะเป็นกุ้ง และสุดท้ายคือ อันนี้ปลานะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่เราพบที่ชายหาดและทะเลมีอะไรบ้างนะ มีนก มีปู มีเต่า แล้วในน้ำล่ะคะ มีอะไรบ้าง มีกุ้ง มีหมึก มีปลานะคะ เรียบร้อย อ่า เราไปทะเลกันเหนื่อยละ เรามาที่สนามหญ้ากันดีกว่า ไปเที่ยวที่สนามหญ้ากันบ้างนะคะ อากาศดีๆนะ มาดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างเหมือนกันหรือเปล่า จะเหมือนกันที่ทะเลไหม ก็มีบางอย่างที่เหมือน แล้วก็มีบางบางอย่างที่ไม่เหมือนเนาะ อ่ะ ที่เหมือนกันก็มีนกอ่ะ มีนกเหมือนกันนะคะ และมีอะไรคะ อ่า ม้า มีวัว มีสุนัข จริงๆมีมดตรงนี้ด้วยนะ มีมดตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็มี อ่า มีเป็ดนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูสัตว์ที่พบบริเวณใต้ดินนะคะ แล้วก็บริเวณต้นไม้ด้วยนะ อ่ะ ใต้ต้นไม้แล้วก็ใต้ดิน นักเรียนขีดไว้ ใต้ต้นไม้และใต้ดิน นักเรียนเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเวลาที่เราแบบลองแบบไปนั่งก็ได้นะ ไปนั่งใต้ต้นไม้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีสัตว์อยู่นะคะ อ่า ลองดูซิมีอะไรบ้าง อัน อันนี้ไม่ค่อยได้เจอบ่อยใช่ไหม อันนี้ก็คืองูนะคะ งู อ่ะ มีงูนะ มีอะไรอีกคะ เอาสีแดงๆก่อน สีแดงๆคือมด อ่า มด มีมด แล้วก็มีไส้เดือนนั่นเอง คุณครูนะคะก็มีเกร็ดวิทย์น่ารู้นะคะมาฝากนักเรียนนะคะ โดยที่นกนะคะอ่านักเรียนมาขีดไปพร้อมกันนะ นกนะเป็นสัตว์ที่เป็นยังไง เปลี่ยนขาหน้ามาเป็นปีก เพราะว่าจะช่วยในการบินนั่นเองนะคะอ่าเปลี่ยนขาหน้ามาเป็นปีกเพื่อช่วยในการบินนะ โดยนกเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทค่ะอ่ามีสองประเภทคือนกที่บินได้ เพราะฉะนั้นอีกประเภทหนึ่งคืออะไร ก็คือนกที่บินไม่ได้เนาะอ่ามารู้จักนกที่บินได้ก่อนอย่างเช่นอะไรคะอ่านกกระจอก นี่เราจะเห็นที่สวนสาธารณะเยอะนะคะ นกกระจอกตรงนี้นะ นี่คือนกกระจอกนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนกกระจอกบินได้ไหม บินได้อ่าอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือเป็นนกที่บินไม่ได้ ชื่อคล้ายๆกันแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะ นั่นคือนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศตัวคือตัวนี้ค่ะ บินได้ไหมคะนักเรียน อ่านกกระจอกเทศบินไม่ได้ เดี๋ยวเราเขียนไว้ใต้รูปกันด้วยนะ ว่าอันนี้บินไม่ได้ นกกระจอกเทศบินไม่ได้นะคะ ส่วนนกกระจอกเป็นไงคะ อ่าบินได้ เขียนไว้ข้างๆรูปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูนะคะ ทบทวนกันดีกว่ามา ทบทวนแบบฝึกทักษะกันนะคะ มาช่วยคุณครูตอบนะว่าในแต่ละที่เนี่ยเจออะไรบ้างนะคะ อ่ามากันค่ะ ทุ่งหญ้านะคะ เจอสัตว์อะไรบ้างคะ มีวัว ควาย นก ที่ขอนไม้อะคะมีอะไรบ้าง มีหอยทากนะคะ ส่วนหย่อมค่ะ ส่วนหย่อมก็มีผีเสื้อ มีแมลงปอ สระน้ำค่ะ สระน้ำเจออะไรบ้างคะ มีกบ อ่า มีเป็ด มีปลานะคะ ต่อไปค่ะ ที่สวนสาธารณะก็จะมีอย่างเช่นพวกนกเนาะ อ่า ต่อไปชายหาดและทะเล มีอะไรบ้างคะ อ่า มีนก มีปู มีกุ้ง มีปลา มีหมึก ใต้ต้นไม้และใต้ดินมีอะไรบ้างคะ มี มีงู มีมด มีไส้เดือนนะคะ อ่า เรียกว่าไส้เดือนดินด้วยก็ได้นะ อ่ะ ไส้เดือนดิน หรือไส้เดือนก็ได้นะ คุณครูนะคะก็มีข้อสอบมาฝากนักเรียนด้วย เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันคิดนะ แล้วตอบคุณครูไปพร้อมๆกันเสียงดังๆเลยนะคะอ่ามาดูกันนะคะ ในทะเลทรายเราสามารถพบพืชและสัตว์ในข้อใด กอไก่ปลาทองและโกงกาง ขอไข่ อูฐและกระบองเพชร คอควาย เต่าและปะการัง ในทะเลทรายนักเรียนเราเจออะไรคะ ในทะเลทรายเป็นยังไง ร้อนหนาว ร้อนหรือหนาวหรือเย็น อ่า นักเรียนก็ต้องตอบได้แบบนี้นะ ก็คือในในช่วงกลางวันเป็นไงคะ มันจะร้อนมากเลยนะ ร้อนสุดๆเลย แต่ตอนกลางคืนเป็นยังไงคะ ตอนกลางคืนเนี่ยในทะเลทรายก็จะหนาวมากๆเลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ที่เราพบ อ่า เราจะเจออะไรเอ่ย เราจะเจอปลาทองไหม ทะเลทรายน้ำเยอะขนาดนั้นไหมลูก ไม่เจอนะคะ อ่า ไม่เจอปลาทอง อันนี้ปลาทองต้องเจอที่ไหนคะ ในน้ำ โกงกางอะคะ ต้นโกงกางต้องเจอในป่าอย่างเช่นป่าชายเลนนั่นเอง เพราะฉะนั้นกอไก่ไม่ใช่ละ อ่า เดี๋ยวไปดูคอควายกันก่อน มีใครตอบคอควายไหมคะ เต่าและปะการัง เต่าและปะการังเราเจอที่ไหนคะ ต้องเจอในน้ำเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเจอที่ทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ ขอไข่ไหนใครถูกบ้างคะ เราเจออูฐนะคะ และกระบองเพชรนะคะ ที่ทะเลทราย ที่ในทะเลทรายเนี่ยจะต้องเป็นทั้งพืชและสัตว์เนี่ยที่ใช้น้ำน้อยๆเนาะ ต้องการน้ำน้อยๆนะคะ อูฐเนี่ยก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ปกติในภาวะที่น้ำน้อยแบบนั้นนะ หรือกระบองเพชรเอง กระบองเพชรเองเนี่ยก็เป็นพืชที่เปลี่ยนใบไปเป็นอะไรคะ เปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะ เพื่อลดการคายน้ำนั่นเองถัดไปนะคะ อ่า ดูข้อถัดไปกันเลยนักเรียน ในสระน้ำเราสามารถ สามารถนะคะ พบพืชและสัตว์ในข้อใด ในสระน้ำนะคะ กอไก่สาหร่ายและแมลงปอ ขอไข่ ต้นหญ้าและลูกอ๊อด คอควาย บัวและลูกปลา ถามว่าในสระน้ำ แสดงว่าอยู่ใน อยู่ในน้ำ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ย อาสาหร่ายเนี่ยเราเจอได้ในน้ำนะคะ แต่แมงปอเนี่ยมันจะอยู่ที่ผิวน้ำเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือบินโฉบไปโฉบมาไม่ได้อยู่ในน้ำนะ ต่อไปนะคะ ต้นหญ้าและลูกอ๊อด ต้นหญ้าเนี่ยอยู่ขอบขอบมากกว่า ขอบขอบสระนะคะ เพราะฉะนั้นต้นหญ้าไม่ใช่ แต่ลูกอ๊อดเนี่ยเจอได้นะในสระน้ำ เพราะฉะนั้นต้องตอบ อ่า คอควายนั่นเองนะคะ คือบัวและลูกปลาทั้งสองตัวนี้นะคะ อ่า ทั้งพืชนะ พืชคือบัว แล้วก็สัตว์นะคะ คือลูกปลาเนี่ยจะพบได้ใน เอ่อ สระน้ำนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปนะคะมาดูกันค่ะ ข้อมูลนะคะแสดงแหล่งที่อยู่ของสัตว์ทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ ให้มาเลยชนิดที่หนึ่งมีทุ่งหญ้าทุ่งนา ชนิดที่สองมีชายหาด ชนิดที่สามมีป่าดิบชื้น ทุ่งหญ้าและทุ่งนา ชนิดที่สี่มีป่าดิบชื้นและทุ่งหญ้า จากข้อมูลสัตว์ชนิดใดมีแหล่งที่อยู่หลากหลายมากที่สุด อ่า มีแหล่งที่อยู่หลากหลายมากที่สุด เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลย ไหนตอบคุณครูพร้อมกันดังๆซิชนิดที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องนะคะ ต้องเป็นชนิดที่สาม เพราะว่า ชนิดของสัตว์ชนิดที่สามเนี่ยเจอได้ทั้งป่าดิบชื้นอ่ะหนึ่งและทุ่งหญ้าสองและทุ่งนาสามในขณะที่อ่ะสมมติสัตว์ชนิดที่หนึ่งพบได้เท่าไหร่คะ ทุ่งหญ้าหนึ่งทุ่งนาสองได้แค่สองเท่านั้นเอง สัตว์ชนิดที่สองเจอได้แค่หนึ่งที่คือที่ชายหาด และสัตว์ชนิดที่สี่ล่ะคะ เจอได้ที่ไหนบ้างนะคะ อ่ะป่าดิบชื้นหนึ่งที่ละ และอีกที่หนึ่งล่ะคะ ทุ่งหญ้า เพราะฉะนั้นชนิดที่สามเยอะที่สุดเลย เพราะว่าอยู่ได้ทั้งหมดสามที่นั่นเอง ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาถามแล้วตอบคุณครูเสียงดังๆเลยนะคะ มาดูกันนะ ในบริเวณใต้ต้นไม้หรือใต้ดิน เราสามารถพบสัตว์ชนิดใด อ่ากอไก่งู ขอไข่มด ขอคอควายนะคะ ข้อกอไก่และขอไข่ จำได้ไหมเอ่ย เมื่อสักครู่คุณครูพาไปดูแล้วเนาะใต้ต้นไม้กับใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ต้องตอบ อ่า กอไก่และขอไข่คือเราพบทั้งงูและมดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักนะคะ สัตว์นะคะที่อยู่ในบริเวณเนี่ยแตกต่างกันว่ามีความหลากหลายเลยนะ แต่ละชนิดนะคะ หลากหลายเลยในแต่ละบริเวณที่อยู่อาศัยนั่นเอง นะคะ นักเรียนนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สามารถอ่านได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราฟังคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ คุณครูเขาพูดถึงบริเวณที่พบสัตว์นะคะ สัตว์ที่พบบริเวณต่างๆนะคะ ทีนี้ในใบงานเรานะคะ สัตว์ที่พบบริเวณต่างๆกับพืชเนี่ย เราจะหยิบยกขึ้นมาอยู่สามบริเวณนะคะ บริเวณที่หนึ่งก็คือบริเวณสนามหญ้าใช่ไหมคะ บริเวณที่สองบริเวณใต้ต้นไม้ แล้วก็บริเวณที่สามบริเวณแหล่งน้ำต่างๆ อันนี้ใต้ต้นไม้หรือใต้ดินก็ได้ในคำตอบตัวนี้นะคะ ถ้าเด็กๆตอบไปแล้วไม่มีถูกหรือผิดนะคะ คุณครูจะพิจารณาคำตอบเองนะคะ ขอแค่ตอบให้ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆสัตว์ที่พบในบริเวณต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เราให้ยกมาอย่างละหนึ่งนะคะ อ่า อย่างเช่นบริเวณแรกนะคะ ข้อแรกเขาให้บอกชื่อสัตว์ แล้วก็ข้างหลังบอกชื่อพืชนะคะ อ่า สัตว์บริเวณแรกที่พบบริเวณสนามหญ้า สนามหญ้าก็คือทุ่งหญ้ากว้างๆนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปนะคะ เด็กๆมองเห็นส่วนใหญ่จะมองเห็นนก นกจะบินอยู่บนฟ้า แต่เอาที่สังเกตง่ายๆ อ่ะ อย่างเช่นเราเห็น อ่า บริเวณสนามหญ้าเราเจอม้า อ่า ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะเป็นวัวอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นควายก็ได้ เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขา อ่า บริโภคหญ้าเป็นอาหารนะคะ เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง พวกนี้เขาก็จะกินหญ้าตลอดทั้งวันนะคะ ก็จะอยู่บริเวณทุ่งหญ้าซะมากกว่านะคะ ส่วนพืช พืชมีอะไร ถ้าบริเวณสนามหญ้า ถ้าพืชที่สังเกตได้ ชัดเจนก็คือต้นหญ้านะคะ อ่า หญ้าหรือ อ่ะ เอาต้นไม้ เอาหญ้าก็ได้ อ่า ถ้าเห็นสังเกต อ่า ก็เป็นต้นหญ้า อ่า เป็นหญ้าก็ได้ เพราะมันสังเกตเห็นได้ง่ายถูกไหมคะ ทีนี้บริเวณใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้มีอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงบริเวณต้นไม้หรือใต้ต้นไม้ อ่า สมมุติเราเห็น เราเห็นง่ายๆก็คือ อ่า ถ้ามีงู อ่า เด็กๆเขียนงูก็ได้ หนูอาจจะเขียนไส้เดือนก็ได้ เขียนงูก็ได้ สัตว์ที่อยู่ใต้ต้นไม้มีอะไรอีก อ่า บนต้นไม้ก็มีนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พืช พืชบริเวณใต้ต้นไม้มีอะไรบ้าง ฮะ มีอะไรบ้างลูก ใต้ต้นไม้เราสามารถพบพืชอะไรได้บ้าง อ่ะ มีต้นหญ้าต้นไม้เล็กๆ อ่ะ ใต้ต้นไม้มีอะไรอีก หรือมีดอกไม้ไหมคะ อ่า ใต้ต้นไม้ก็อาจจะมีดอกไม้ มีหญ้า มี อ่า มีมอสได้ไหม อ่า ใต้ต้นไม้ก็มีมอส มอสเป็นพืชที่ต้องการความชื้นนะคะ อ่า เราตอบมอสก็ได้นะคะ ต้นมอสสีเขียวๆนะคะ บริเวณแหล่งน้ำต่างๆ โอ้ มีเยอะมากมาย เอาที่เห็นได้ชัดเจนก็คือปลา ตระกูลของปลา บริเวณพืชที่อยู่บริเวณแหล่งน้ำต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นต้นกก ผักตบชวา ธูปฤาษี เด็กๆสามารถตอบได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นในบทเรียนนี้ชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงพืชที่พบบริเวณต่างๆ ชั่วโมงนี้เราพูดถึงสัตว์ที่พบบริเวณต่างๆ ใบงานนี้เป็นใบงานที่สรุปว่าบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่เนี่ย อ่า บริเวณสนามหญ้าอาจจะพบม้า พบช้าง พบวัว พบควาย พืชก็จะมีหญ้า มีต้นไม้ มีดอกไม้ บริเวณใต้ต้นไม้อาจจะมีงู มีไส้เดือนนะคะ พืชก็อาจจะมีพวกมอส อ่า พวกดอกไม้ต้นไม้เล็กๆ พุ่มไม้ บริเวณแหล่งน้ำอาจจะพบปลา พบกู ปู กุ้ง หอย อย่างเงี้ยค่ะ พืชบริเวณแหล่งน้ำก็อาจจะมีพบผักตบชวา โกกแหน ชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงจะมีต้นแหนต้นกกที่อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นให้เด็กๆทบทวนเนื้อหาให้ดีนะคะ แล้วจะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ